สวัสดีครับ วันนี้พามาชิมอีกแล้วนะครับ เราอยู่กับรายการลองชิมกันนี่ชื่อรายการใหม่ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน ลิมอะไรนะ ลิมเหลา
เรา
วันนี้เราอยู่ที่ร้านลิมเหลาโง่บิสโตรนะครับ ก็จะเป็นร้านพวกเป็นอารมณ์เหมือนก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะหม้อไฟอะไรอย่างเงี้ยดูน่ากินมากนะครับ ดูเมนูสุดยอดนี่ก็จะเป็นพวกหม้อไฟ พวกก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยน่ากินมาก วันนี้เราสั่งอะไรไปบ้าง นี่เลยพี่ฝ้ายสั่งอันนี้ไป
เนี่ย มันคืออะไรวะ เส้นหมี่ขาวต้มโคล้งแซลมอน
ก็จะเป็นการผสมผสานนะครับ เอาเนื้อแซลมอนมาทำเป็นต้มโคล้ง โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ส่วนของผมนะครับ นี่เลย อันนี้ครับ มันคือข้าวสตูไก่ไข่ออนเซ็นเห็นไหม
ว้าว
เหมาะกับคนที่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอย่างผมนะครับ <laughs> แก้วน้ำดูแบบมีสไตล์มากนะครับ มันถึงเป็นแบบไอ้นี่ไง บิสโตแปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้
<laughs> ที่เราสั่งอีกอันนึงนั่นก็คือ ดูโอดิฟซึ่งเป็นพวกเกี๊ยวปลาพวกลูกชิ้นปลาซึ่งร้านนี้เขาทำเองเลย เขาบอกว่า แปดสิบ ปีนะครับ มาจากเยาวราชกันเลยทีเดียว จะลองชิมซิว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า จะบอกว่าร้านนี้เขาแบบมีทีเด็ดนะครับ ก็คือเขามีกุ้งที่ใหญ่มาก ต้องสั่งเลยเมนูนี้นะครับ กิน มันคือหมอนข้างเอาไว้รองกันเปื้อน ทุย ไม่ใช่นอกจากกุ้งยังมีอีกนะ
เลื่อน
ปลาอีก เหมือนปลาอะไร เหมือนปลาทูวะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เหมือนปลากระพงอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เป็ดนี้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ คือตอนนี้เราไปยึดทุกโต๊ะมา ดูลองถ่ายไปข้างๆครับ ไม่มี <laughs> เราขโมยมาหมด
ไม่มีใครมีค่ะ
มาดูเมนูแรกกันดีกว่า ตอนนี้เมนูแรกมาแล้ว มันคือดูโอดิฟครับผม เกี๊ยวปลานะครับดู โอ้โห มีความมันวาว น่ากินมาก แล้วเขาก็บอกว่ามันคือทีเด็ดนั่นเอง โดยเขาจะให้มาสองน้ำจิ้ม อันแรกดูเหมือนจะเป็นซีฟู้ดเนาะ และอันที่สองนี่อะไรก็ไม่รู้แดงๆนะครับ ต้องลองชิมดูว่ามันคือน้ำจิ้มอะไร มาชิมกันดีกว่าครับ อืม
เส้นหมี่ขาวต้มโคล้งแซลมอน
น้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบมันจะออกเผ็ดๆ เหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็อร่อยดีฮะ เผ็ดดี เผ็ดมาก นี่ก็คงเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น่าจะกินแล้วก็อร่อยเหมือนกัน ลองชิมเลย อืม อืม อร่อยมากลูกชิ้นปลา อันนี้มันจะเผ็ดมากๆเลย ไม่เชื่อต้องลองชิมดู นี่ครับ เราจะให้ตากล้องชิมครับ รู้สึกว่ามันเผ็ดมากไหม
ชอบน้ำจิ้มนี้เด็ดมาก
ใช่ไหม
อืม
น้ำจิ้มมันจะแบบ มันจะเผ็ดแสบมากครับ แล้วก็
สะใจอ่ะ
ใช่ มันเป็นอะไรที่สะใจมาก สุดยอด เมนูต่อไป ต้มโคล้งแซลมอนนะครับ ที่บอกว่า โอ้โห ผสมผสานแซลมอนกับต้มโคล้ง เราจะมาลองชิมกันครับว่าจะอร่อยหรือเปล่า อันนี้ <laughs> แย่งกินนะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตชิมได้ไหมครับ
ตามสบายเลยค่ะ
ดูน้ำมันแบบค่อนข้างจะข้นมากเลยนะ เหมือนต้มยำเลยเนาะ แต่มันเป็นต้มโคล้ง มันจะต้องแซ่บมากแน่
ฟินมาก มือสั่นละ มือสั่น
ๆ มือสั่นนี่ไม่ใช่อะไรหิวมากอะไรอย่างงี้ มาลองชิมหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง
เอาน้ำด้วยค่ะ ซดน้ำด้วย
ซดน้ำด้วยใช่ไหม อืม รสจัดมากเลยอ่ะ คือเปรี้ยวมาก อร่อยมาก รสจัดมากเลย ผมว่าอร่อยมาก คือต้มโคล้งนี่แบบมันก็มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็รสชาตินี่แบบเปรี้ยวมาก คนชอบกินเปรี้ยวนี่จะต้องชอบแน่นอน
ใช่ เหมาะกับคนเปรี้ยวๆนะคะ
ใช่ คนก็เปรี้ยวอย่างคนนั้นนะครับ
Yeah.
<laughs> และของผมนะครับ อันสุดท้ายก็คือข้าวสตูไก่ไข่ออนเซ็น โอ้โห ดูหน้าตาของมันครับ สวยงดงามมาก เออ คือ คือแบบอยากจะวางไว้ไม่กินเลยอะ <laughs> จัดมาให้ซะสวยจนไม่กล้ากิน เดี๋ยวเราจะมาดูว่า
มีข้าวเหรอ อันนี้คือข้าวอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ ข้าวน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ ลองแง้มดูว่ามีข้าวหรือเปล่า นี่เห็นไหม มีข้าวอยู่ข้างในครับ อ่า
ว้าว
โอ้โห ดูน้ำมันค่อนข้างเหนียวมากเลย สุดยอด น่ากินมาก
ข้าวก็ออนเซ็นไข่ก็ออนเซ็น
ใช่ เขาก็มีเครื่องเคียงมาให้ มันก็จะเป็นเม็ดมะม่วง แล้วก็กุนเชียงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า เริ่มจากการตักทุกส่วนผสมนะครับ แล้วก็มาชิมกันเลย ดู โอ้โห ดูความเยิ้ม สีแบบดูน่ากินมาก อ่า ลองชิมกันดีกว่าครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม รสชาติมันเหมือนอะไรวะ เหมือนพวก เหมือนพวกเต้าหู้น้ำแดงอะไรอย่างเงี้ย พวกอะไรที่มันเป็นแบบอาหารจีนๆหน่อยอะ ใส่แป้งลงไปให้มันเป็นน้ำเหนียวๆแบบนี้
อันนี้คืออะไรคะ
ผักที่แบบ เราเคยใส่กับบิงซูครับ ซึ่งแบบรสชาติแบบมาก เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินครับ เดี๋ยวกับข้าวจะเย็นหมด เดี๋ยวเสียรสชาติ พอเรากินเสร็จเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเราจะให้กี่คะแนน แล้วร้านนี้มันแบบ recommend หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ ขอกินก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห กินแบบอิ่มปลาดูพุง โอ้โห พุงออกเลย อาหารก็ค่อนข้างอร่อยนะ ถ้าเทียบกับร้าน อี พี หนึ่งนี่ ผมคิดว่าผมให้ที่นี่สักเก้าคะแนนแล้วกันนะครับ ถือว่าเกือบเต็มพวกลูกชิ้นปลาหรือว่าอะไรนะครับ ต้องกินตอนร้อนๆ แต่ว่าอย่างอื่นนี่แบบรสชาติค่อนข้างจะแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเจ้มจนมาก ต้มโคล้งนี่เปรี้ยวมาก น้ำจิ้มลูกชิ้นอร่อยมาก ของผมก็รสมันจะจืดๆหน่อยครับ เพราะมันเป็นเหมือนรสชาติที่เหมือนแบบพวกน้ำแดงอย่างนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเรากินกับเครื่องปรุงหรือว่าอะไรที่เป็นเผ็ดขึ้นมามันน่าจะอร่อยนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราให้เก้าคะแนนไปเลยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาทำคลิปแบบว่าชิมอาหารให้ดู ไม่ว่าจะเป็นร้านดัง ร้านไม่ดัง หรือว่าร้านอะไรเราก็จะไปชิมให้หมดเลยครับ ชิมอะไรเราก็จะถ่ายมาให้ดูว่า เออ มันอร่อยหรือเปล่าร้านนี้ แต่ว่าทั้งหมดเนี้ย มันสำหรับแค่เมนูที่เราสั่งนะ เพราะเราสั่งทางร้านไม่ไหวแล้วครับ เราก็จะ review เฉพาะไอของที่เราสั่งที่เราอยากกินนะครับ ก็ลองมากินกันได้นะครับ ที่ร้านนี่เลยครับ ลิ้มเราหงอ งอ นะครับ ที่สยามวันนะครับ ก็ลองดูนะครับ ยังไงก็ฝากแนะนำด้วยนะครับ ว่าร้านไหนอร่อยที่เคยไปลองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินตามท่านเลย แล้วเราก็จะมา review กันว่าสำหรับ ตัวผมเนี่ยมันอร่อยหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยว <laughs> โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เสียงหายแล้วปวดปวดอึด้วย ไปละ <laughs> บ๊ายบาย
เราจะตามไปดูพี่กันอึกันค่ะ
ตามไปด้วยเหรอ ห้องน้ำอยู่ไหน